ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ โอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้มาเปิดของฟรีนะครับผม2ครั้ง2 ID สำหรับฟีเจอร์นะฟีเจอร์ได้จากอีเวนต์นะ ได้จากอีเวนต์นะครับผมมาของฟรีของฟรีนะฟีเจอร์ Player of the Week นะครับผม Player of the Week นะโอเค ชุดนี้เหรอ Gavi <laughs> นะสนใจ Gavi กับมาคัสเรดฟอร์ดนะครับผมสนใจ Gavi กับมาคัสเรดฟอร์ดนะจะได้ไหม จะได้ไหมหรือไม่ก็ง่ายๆขอแถวบน <laughs> นะครับผมขอแถวบนนะไม่เอา4ดาวนะ เอา5ดาว นะเอา5ดาวมาของฟรีให้ว่าไง <laughs> ของฟรีครับผม1ครั้งไปครับผม นะของฟรีของฟรีนะครับผม ของฟรีของฟรีนะ จะได้ใครวะ จะได้ใครวะคือชุดนี้เอาจริงนักเตะก็ไม่ได้โหดหรอกแต่ตัวผู้เล่นอะตัวนักเตะมันค่อนข้างที่จะ5ดาวพรีเมียร์ลีก เสื้อแดง มาคัดว่า เชี่ยเอาไว้ดีที่คุ้มจัด แรดฟอร์ดมาว่ะ แล้วรู้สึกว่าเวอร์ชันนี้จะดีกว่าทุกเวอร์ชันด้วยนะผมว่านะ หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่น่าจะ ความน่าจะนะ นะครับผมความน่าจะนะฮะ โอเคสวยงามนะครับผม LMF นะฮะ LMF นะครับผม93บูทน่าจะ95 96นะครับโอเคเป็นโอ้โหสไตล์กองหน้าเลยว่ะ สไตล์กองหน้าจอมทำประตูนะครับโอเค จบสกอร์เท่าไหร่จบสกอร์80มันแม่งน้อยจังวะ นะที่เด็ดความเร็วครับผมความเร็วพลังการยิงโอเค วิ่งเร็วยิงแรงคนนี้มาคาร์ฟอร์ดโอเค ID แรกผ่านไปคุ้มๆ ID แรกผ่านไปคุ้มๆเลยนะครับผมไปต่อ ID ที่2กันนะฮะไปโอเค ID ที่2นะครับผมรับของก่อน ID แรกอย่างคุ้มนะฮะแรดฟอร์ดมาเลยครับผมนะ ID นี้ขอกาบี ID นี้ขอกาบีได้ไหม นะ ขอกาบีได้ไหมมานะครับผม มาฮะ ID แรกคือคุ้มไปแล้ว ID นี้ขอสเปน สเปนแล้วขอ5ดาว สเปน5ดาวนี่คือกาบีแน่นอนนะครับผม เนี่ยสเปน5ดาวนี่คือกาบีแน่นอนโอ้โหนักเตะเต็มตลอด ID นี้นะครับ ลบแป๊บโอเคมา กาบีจงมา กาบีจงมา สเปน5ดาว ขอแค่สเปน5ดาว สเปน5ดาว สเปน โอ้โหลีกเอิงว่ะ5 ดาวว่ะ นะเบนเจเดอร์หรือเปล่า5 ดาว นะเบนเจเดอร์ฮะ นี่กาบี นะฮะไม่โดนกาบีว่ะนะเบนเจเดอร์ฮะโห อย่างเซ็งเลยว่ะ แต่ก็ยังดีได้แรชฟอร์ดในดีแรกนะครับผมโอเคสวยๆนะโอเค ประมาณนี้ประมาณนี้ นะฮะประมาณนี้สำหรับของฟรีได้ใครกันบ้างก็คอมเมนต์ได้นะฮะโอเค กาบีกาบีเดี๋ยวค่อยว่ากันเก็บทองก่อน <laughs> เก็บทองก่อนนะโอเคประมาณนี้แล้วกันสำหรับของฟรีนะครับผมก็ถือว่าคุ้มยังคุ้มอยู่สำหรับของฟรีคุ้มอยู่นะโอเคนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้เป็นลาบ๊ายบาย let's go.